สบาย
สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนน้องดีกับน้องด้าจะมาขนฟืนช่วยพ่อแล้วเนาะ ซึ่งวันนี้จะเข้าป่าหาฟืนนั่นเองค่ะ ส่วนพ่อแล้วก็แบบอยู่แถวนี้แหละ พ่อแล้วมาก่อนแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องซอกพ่อแล้วว่าพ่อแล้วอยู่ไสเนาะ
แม่
หนาว
เออ หนาว
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณ 8-9 โมงเนาะทุกคน ตอนแรกพ่อแล้วว่าสิเอารถมาเลย แต่แบบรถติดบ่ได้
อยู่นี่บ่ ค่ะ
บนนี่แหละพ่อว่านะ
นี่บ่ อีพ่อเอามีดมาบ่เนาะ
มี เออ เด้ ไม้เนาะ แถวนี้มันก็หลายเนาะ ล้มจากล้ม
อีพ่อเอามีดมาบ่เนาะ
จัก
ตัดอ้อยกิน
เป็นพ่อไง พ่ออยู่แถวใดวะ พ่อ ซอกพ่อแล้ว บ่นี่ก็เนาะ เพราะว่าสิมาซอกฟืนเนาะ
อันนี้เราบ่คัง
บ่ไข่ได้ปีนเอาหัวค่ะ โดดลงไปเลย ค่อยๆ ทีละคน ชึบ อุ้ย ยันไหมคะ เอ้ย มาผิดด้าน ให้ไปด้านด้านเนาะ เรียบร้อย พ่ออยู่ไสวะ พ่อ แปลก พ่อแล้วไปไหนเนี่ย มาหาฟืนนะพ่อแล้ว พ่อแล้วว่าที่เอามาแล้วให้เป็นกองเป็นกองไว้ก่อน แล้วถ้าติดรถได้แล้วค่อยแบบเอารถแบบมาเอาเนาะ มาแล้วก็แบบเอาขึ้นรถ เอาขึ้นรถ ขึ้นรถเลย พ่อแล้วอยู่ไส เดี๋ยวซอกพ่อแล้วแป๊บนะคะทุกคน
กินได้บ่
ตอนนี้เจอพ่อแล้วแล้ว พ่อแล้วอยู่พู้น อยู่อีก เนี่ย พ่อแล้วอยู่หั่น อยู่แบบคิมหัวเลย โอ้ ไม้แถวนี้ก็หลายที่น้องไหม พ่อแล้วตัดหญ้าที่ลงไหม หญ้าฝรั่งนะ เป็นก้านเป็นก้านอยู่ดิ นี่
แต่ตัดหญ้า
พ่อแล้วน่าจะเอาจักรมาตัดเนาะ มีแต่แบบการ หยังเกาะ ต้นหยังเกาะ
อีพ่อว่าสิมาเอาฟืนนะนี่นะ
บ่ มันมีแต่การแบบหญ้าฝรั่งแถวนี้อะ แต่นี่พ่อแล้วสิเอาฟืนแบบประมาณนี้ แต่ตอนนี้พ่อแล้วขอนอยู่ มันก็เห็นจับพร้าอย่างตอกตอกตอกอยู่ เดี๋ยวไปหาพ่อแล้วกัน
ได้อีพ่อ
ใส่ใส่ใส่ นี่พ่อแล้ว
เอ้ยคุณ
<laughs> โอ้ งัวนี่ โอ้ย หมักเดื่อเนาะ หมักเดื่อให้งัวกิน ตอนนั้นนะ ขึ้นต้นหมักเดื่อซะ งัวก็อยู่ลุ่มนี้ บิด อัน โยนมา โยนมาค่ะ นี่พ่อแล้วซ่อมไม้ท่า ตัดไม้ ค้อนไม้ อุ้ย ตัวนี้น่าจะชื่อด่าง เพราะมันเป็นตัวด่าง นี่หัวด่าง เออ ถึกยาเนาะ ยาเป็น
เอางัวตัวนี้ไปขายได้หลายเด้ งัวด่าง
<laughs> เอาเดี๋ยวไว้ได้หลายหัวด่าง
เอ้าคือต้นกล้วยด่างเย่
อ๋อ
หางแตกแล้วบอกไอ้ดีม
ใช่
นี่
ใช่
นี่
แม่นว่ะแต่หังแบบบ่มีตัวแล้ว
ขี้ควาย <laughs> ขี้งัวนะ
ทั้งหมด
หังหมด
อ้าวนะ
อุ๊ยตกใจตกใจงัว
กันนะ กันนะ
มาเลยหยุดนะหยุดนะอ๋ออยากให้รูปหัวว่ะ
ยืนอยู่ทางหลังมันสนก็
โอเคโอเคไปได้แล้วไปได้แล้ว
น้องยืนอยู่ดีๆเดี๋ยวมันสนข้างหลังน้องเอ้า
ฮะนี่พอแล้ว
มา
<laughs>
อัน ท่อนฟืน
เมน
ท่อนฟืนแล้วก็ว่อนที่มันหกก็ได้ท่อนกองมันกองไว้แล้วมันสิได้มาจูด
เออเมื่อกี้แม่ว่ารถพออันติดไว้สวัสดิ์เราไม่ได้เอามา
นั่นแหละมัน แล้วอีแก่นตื่นเช้ามันละติดยากนะ
อ๋อแบบมันหนาวเนาะ
มันบ่อยากตื่นมันหนาวมันบ่อยากตื่น
นึงมาก็มันหนาวได้แล้วสองมาอันปิ้นมันจะเปแล้ว
อันปิ้นอยากเป้
เนี่ยแล้วมันจับยากมานะมันบ่ได้แหงนะเวลาเขาจับ้มันก็บ่ได้
อ๋อ โอ เอออันเป็นอันปิ้นจับอันจับนะ ซื้อไม่เนาะวันนั้น
เอิ้นเล็กแกงบ่
เลย
เล็กแกงติด จักแหละมันจับบ่ได้แหง
อืมประมาณตอนสวยๆพวกนี้เนาะค่อยเอารถมาแก้เนาะสเนาะมันบ่
เออทอดไว้ก่อน
พอแล้วก็เนาะมื้อใดว่างก็มา อาจับ
น่าน่าน่าไม่ดี
ไปสวยพอ งัวตัวนี้น่ะมันติดเสือกเลยมัน
มันติดเสืองมันติดสนนั่นติ
เมื่อกี้ ยัง ชนกับตัวน้อยค่ะ
น้ำนะน้ำนะ
น้ำอ่ะ
ก็สิบ่เกินมื้อนี้ดอกไป
อันนี้เอาไว้เสร็จแล้วโซ่เหมือนนี่นะ
อันนี้คือกล่องไว้จูดนี่นะกล่อง
อ่ะพ่อเอาเผื่อตัวนี้นะ
บ่แล้วมันเป็นกล่องห้า
มึงทุกคนมา
โอ้
อีพ่อ
เอาแล้วพ่อจะเอาฟืนนะเบ็ด
อีพ่อ มา <laughs> หัวตอนนี้มันที่สนก้นลูก
สี่ใช่แล้วบ่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
น้ำ
ไม่แม่ เออฮะเอ๊ะ หยุดได้อย่าหาคิดแน่
โอ้
โอ้เจ็บบ่
ว่าน้ำไหลแล้วว่ะจะไปทางไหนกันคือน้ำ
เอามันมีน้ำแถวนี้นะออกก่อนมั้ย ท่อนสิทอดก่อนนะ
นี่หนาม
พ่อที่ทอดเอาเนาะฟืน ป้าเจ็บเลยวันนี้จะถือ
เดี๋ยวนี้ฟืนก็ทอดมาหั่นทอดไว้จำนวนหนึ่งอยู่คนเดียวละ
วันนี้อีก อ๋อ มื้อนี้พอแล้วมาทอนฟืนเนาะแล้วแบบถ้าทอนแล้วล่ะมื้อใดบ้างก็จะเอารถมาแก้ไปเฮ็ดฟืนดังไฟเนาะพ่อเนาะ แล้วก็เฮ็ดกองห้าก็บางกองก็สิจูดทิ่ม
บางกอ
บางกอง พ่อก็สิจูดมาแล้วว่าสิเอา
จูดแล้ว
จูดเนาะ เออพ่อ
ไฟกระดังบุลุกนะฟืนอันนี้นะ
แม่นว่ะ
มันบุลุกดีมากนี่
โอ้พอแล้วว่ะ
เออ
ไม้นี่ดังบ่ลุกดีเนาะสิ
พ่อ ฮะ ว่าสิเมื่อลูกไปเอามากระทันอยู่หนาปะน้อยเด้อ
ไปทางตรงนี้
เออหมักเดือเนาะบ่ได้เอาให้งัวกินดนละ
นี่ยูเจนั่นดิ
ยังกินอยู่
ไม่พอเลยมันกินอะไรกัน
เห็นเหรอ เป็นกองห้าพอแล้วก็สิบ้านไม่ให้สิกองแล้วจูดเนาะถ้าอันฟืนตัวใดดังติดพอแล้วก็สิเฮ็ดกองไว้ต่างหากพอเนาะ
ว่าไป
มีกองพูดพอแล้วก็สิจูด
กล้องเนอะกล้องหุ่น
เออไม่นี่พ่อจะเอาไปอันเฮ็ดอันนั้นเหรอ
ฟืน
เฮ็ดฟืนโอ้
อันนี้ชื่อว่าเฮ็ดฟืน อันนี้มันหัวที่เป็นศัตรูเฮา
ถ้าโตดังได้ก็ เอาไว้เฮ็ดฟืนถ้าโตเป็นไม้อันนี้ก็จูดทิ่ม
ลูกเดียว
แม่น ป้าย่างเข้ามาเนาะมีแต่อันการอัน
เฮ้ย
เคลียร์พื้นที่ไว้บางเทื่อ
ยาฝรั่งหลายๆ
ป้าเพิ่นให้ปลูกยาง
หยุดนะ หยุด
อืม
ปลูกยางจะได้ขายงัวนี่ออกหมดเลยบ่มีบ่อนเลี้ยง
หยุด
บ่ขาย
เอ้ามันบ่มีบ่อนเลี้ยงเนาะ
นี่วัน
โอ้พ่อ ถ้าว่าจะขายเสื้อทีมให้ลูกคันหนึ่ง
ว่า
<laughs> ยี่ห้อว่าจะขายเบิดขายเบิดได้หลายเติบ
ถีบ
ระวังมันสวดก้นเธอนะ
ขี่รถจักรเลยค่อยได้ประโยชน์
เนาะ
ไม่ไปใกล้มาไกลก็ได้ ขี่รถถีบมาบ่เดี๋ยวก็หมุนเป้บ่มีบ่อนแปลง
จักเลย เนาะสมัยที่แบบแปลงผิวซีเมียเนาะ
คันหนึ่งอยู่เรือนเราก็ยัง บ่ได้ไปแปลงของสิเอาของไอดีไปแปลงก็ บ่มีบ่อนแปลงสิเอารถถีบ
ไอ้ดีม
ฮะ
โดดขึ้นงัวไหม
บ่ เบิ่งสีหนังงัวคือสิอยากสนนี่
อืม มันไล่น้องเมื่อกี้
คราวนี้พออันนั้นก็เป็นไม้ดังฟืนนี่พอแล้วก็แยกโอ้ย
ไม่ดังไฟบ่ไม่ดังฟืน
เอ้ยไม่ดังไฟไม่ดังฟืนเพื่อจะงัวมา ออกไป ออกไปนะ
ฉันไม่ออกหรอก
เพิ่นพามาเป็นชุดนี้ก่อนแล้วจึงเอารถมาแก้
เนาะรถแก้เขาง่ายเนาะอันเอารถแก้มาแล้วก็มีแต่โยนโยนขึ้นรถ วู้แม่ไปเห็นเหือเหือไอ้เนาะสีฟ้าๆนะ
เฮ้ย
รักเหือเพิ่นทีนึง
ปะ
เอ้ยก่อนอื่นอันต้องถามกันว่าเอาลงน้ำได้บ่เพราะว่ามันหนักเขาสองคนสิแบกไปได้บ่
แมน
ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่บ่หรือว่ามันทาสีใหม่บ่
บ่ฮู้แล้ว เฮ็ดใหม่ติเหือเพิ่นก็มีเหืออยู่เนาะหรือว่าบ่มีอะ
ข้างๆให้กับแม่นาปะน้อย
ก็เฮ็ดใหม่เพิ่นก็ทาสีใหม่
เนาะเนาะ นาปะน้อย
อืมคืออันนั้นมันเปื้อน
เป็น พี่น้องน้องดีมเฮ้ อันนี้ไม่ดินน้องดีมน้องด้าแต่เอางัวมาเลี้ยงซื่อ
ของดื่มได้อยู่ฟังพุ่น อยู่ฟังบนปรับปรุงหญ้าแล้วพ่อเนาะ
หน่อยเดียวนี่ ถ้าเพิ่นปลูกยางแถวนี้มีสวนแล้วก็สิได้ สิบ่มีบ่อนเลี้ยง งัวน้อยใจแล้วได้ย่างกลับดอกสิบ่มีบ่อนเลี้ยง
ๆเงินน้อยใจ
อย่าน้อยใจไปเลยนะคะ
นั่นแม่ลูกกันนะฮะเนาะ
เทื่อก็สิ
เออพ่อ
หลายปีอยู่
ข้างนอกอันนี้เออมีต้นนั้นเนาะ
เออน่าจะพอเดี๋ยว
อ้าวสำนีก็พอได้ล่ะ
นี่เพราะเป็นคลังเนาะฉันเนี่ย
กับพ่อสิบ่พอ นี่ทุกคนบรรยากาศเนาะ ขังถ้าสิเป็นครั้งที่แท้100 เมตรพูดว่าค่อยเป็นพอ
บ่ไหนไปกันสิปลูกยางขึ้นมาละสวะ
เนาะ ไอ้ดีม ฉันไม่มีงัวเลี้ยงแล้วอีกต่อไป
อืม
<sighs> โอ้ยทุกคนงัวตัวนี้
โอ้
มันบ่หวังดีด้วยทุกคน
น้ำปักเลือดออกนะ
ทุกคนงัวตัวนี้บ่หวังดี
แหละ นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs>
นี่กองฟืนพอแล้วก็มีอยู่บนนี้จุดหนึ่งนี่พอแล้วอยู่บนนี้จุดหนึ่งวันจุดหนึ่ง
อันนั้นสิไว้ดังที่บ่เนาะ นี่จุดหนึ่ง
นั่นดีกับมึงด้ามานี่คือสิไว้ช่วยอย่างนั้นแหละ
ไว้จุด
<laughs> ไปจับอย่างกับมีแต่บ้าทุกคน ไปจับอย่างกันกับเป็นแต่บ้าแท้
น้องยังไม่จับหยัง
น้ำฟักจนเลือดออกยังมีอีก สวยแต่ละอันนี้คือเป็นกล่องของเธอไว้ อันนี้บอกไปที่ปืนเหรอ
บ่
เอาไปดังเต่าโลนะ
ไอเดียม
ฮะ
ถ้าสรุปหาบ่มีอ่ะไอพ่ออันเดินเขาซอยเขาไปเล่นต้นหมักตองกันปะ
บอก
งั้นมีงาไปขี่สไลเดอร์
ลง ตก อยากเป็นสไปเดอร์
เก็บอันนี้ไปกองนะครับ
เลย โอเค ได้เวียกละ
ได้เพียง เราเดินได้ป่ะเราเดินได้บ้างบาทหนึ่ง
เลย ก็เดินวันหนึ่งก็เอาเถอะ งัวคือสิน้อยใจแล้วไหมไปพุ่นหมดเมื่อกี้ยังมาจ่อยเท่านี้ พอแล้วว่าบุอันที่บ่มีบนเลี้ยงแล้วก็ไปพูนเลย
มันน้อยใจ
อันนี้แปลงให้เด้อ
มันกำลังวางแผนที่จะมาซนตูดพอแล้ว
เก็บอันนั้นมันถิ่มกันเลยนะ
อันนี้ละ
เก็บอันนี้มันเป็นกล่องแล้วก็
อันนี้
อยู่มันเป็นผลไม้เนี่ย
เบิ่งกล้องเนี่ย
พอแล้วก็ไปดีมกัน ทำงานส่วนแรก
ทำงานทำงานทำงาน
ก็คือ จับกองแก้มไปดีมาทุกคนตึ้งตึ้งตึ้งอยู่เมื่อกี้ อ้วนละได้ฮะ
ตอนนั้นเราวมีตัวนี้แหละ
นี่ทุกคนน้องดาก็มาช่วย
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน
ไม่ได้มาช่วย
ใช่ไหมอ่ะ อุ้ยมีเล็บตะปู พอปูไม่ใหญ่ขนาดตัวนี้นะ
ไว้
ต้นนี้อย่างว่าใหญ่ปะเนี่ย
ต้นฝอซื่อๆนี่แหละ
ซ้ำเนียงธรรมดาต้นมีต้นใหญ่กว่านี้อีก
ต้นฝอ
ต้นป๋อ
แล้วพอนะ ยังมีต้นใหญ่กว่านี้อีก
ชื่อโอ้โห โอ้โห
ผมอยากสิเป็นสไปเดอร์แมน ไอ้ดิม ไอ้ดิมปีนขึ้นต้นไม้ต้นนั้นเห็นไหม ในต้นนี้นะ หามาเบิ่ง นี่ต้นนั้นดิ
ว่าอย่าตก
ต้นนี้ดิ
เดี๋ยวจะตกค่ะ อันนี้เดี๋ยวพ่อไปให้ฟืนว่ะตอนนี้ใหญ่นะ ไปแล้ว ป้ากล่องหาได้หลายเลย
หืม
แบบกล่องพลาสติกกล่องนี้กล่องนั้น
กองห้า
ไม่ว่ากล่องหานะพ่อละเห็นหรอ นี่แม่ไอ้กล่องหา
อยากเป็นสไป
อยู่ มือออก เม็ดขาว ปิ้ว ต้นนั้นมันต้นอย่างวะที่จะคักแหละ
เออแหละแนวพวกเที่ยก็ว่ากองห้าของท้องถิ่นจ้ะ
กล่องห้า
บางท้องถิ่นก็ว่าว่ากอง
กองขี้เหงื่อ
กล่องหากล่องนี้
กองขี้เหงื่อ
ไม้เศษกองขี้เหงื่อ แต่ว่าขี้เหงื่อก็ไม่ที่ไหม้แล้วกันเนาะ
เนาะ
เนาะ
กองห้า กอง
หวานมัน
กองห้า
ต้นนั่นน่ะมันต้นอย่างปีนที่จะคักอะไรมั้ย
ห้าแบบเขาเจ้า
นักหัว
แบบ
กองอะไรวะ
นะ
ตัวสิ่งวะบ่แม่นกระทิง
แบบเขาเจ้าฮื้อมาแล้วเพื่อว่าเฮ็ดให้
ตัวกระทิง
ครั้งเฮ็ดสวน
ต้นกระทิง
ฮื้อออกให้มันแปลน
แม่ว่าเด้
ก็ง่ายๆว่าเคลียร์พื้นที่แล้วก็แล้วกัน
เคลียร์พื้นที่
น้องพอนะ
มันเก่า
อันนั้นมันต้นกระถิงกระถิงนี่แม่ว่าแมันบอก
อันนี้ต้นกระทิง
สูงๆอะนะ
ต้นละพอ
ต้นหยัง
เป็นบ้านต้นไม้สิถึงเนาะ
คือเนี่ยต้นมันอยู่แหละ ไม่ง่ายไวก็ต้นอันนี้
นั่นน่ะจักปี
3-4 ปีนี่จำ
จะมีได้3-4 ปี
3 ปีนี่แหละ
ว่าเฮ็ดบ้านต้นไม้นะที่สิคัก
อืมไอ้นี่อีก5 ปีข้างหน้าเฮ็ดได้เลย
ต้นกระถินนรงค์ว่ะนี่ ต้นกระถินนรงค์
กระทิงกระถินนะเดี๋ยวนี้แหละ
กระถินนรงค์เนี่ย
เนาะ
กระถินนะลง กระทิงตัวกระทิง
กระถินกระถิน
กระถิน
เหาะ
ถิน
เหาะวัดต้นใหญ่ๆค่ะเฮ็ดบ้านต้นไม้ใส่เนาะคือสิคัก
อย่าหาเฮ็ดอีกขอหรอ
อย่าหาเฮ็ด พ่อเตือนละเด้อ
เฮ็ดขึ้นไดขึ้น
แล้วขึ้นได้ด้วยนี่
เฮ็ดอยู่บนงานนั้นน่ะ
เนาะ
งานนั้นตอบว่างานนี้
คือสิคัก
มันได้ อ่ะช่วยพอแล้วไปดีนะ <laughs> ช่วยเต้นว่ะเป็นเต้นเป็นกำลังใจ
ของเฮียนเป็นทิศได้เวียกได้งานอย่างเด้อ
อืม ได้แล้วบ่
หนอเด้อจิบ่ได้
ได้ความสนุกสนาน
เสียงหัวเฮามาตาขนาด
<laughs> น้องได้คือหาเฮ็ด <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีพ่อ
นี่
ในใจเฮ็ดอีหยัง
อืม
ลูกเฮ็ดบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้ซอกเฮ็ด
มาให้ช่วยบ่ มา
ช่วยเลยช่วยอันคนไม้
ช่วยเลย ช่วยดึงอันนี้ลงมา
โอ้ยใบหนังยังเป็นสีเขียวอยู่เลย
สวยงาม
แบบเป็นยังแบบสวยงามมาก
ระวังหัวเด้อพอเด้ออ่ะ
ไม่ดึงมัน
ดึงมาพวกก็ออกเลยดึงหัว
<laughs> น้องได้ดึงไม้อยู่งาตึบตึบชึบชึบ เอิดเอิด
โอ๊ย
เอิด
มันที่ดึงมันกลับคืน
<laughs> ด่าเบิ่งอันนั้นมันติดเชิงถึงพุ่น
คักๆเลยดิ ห้ามมันสิบ่ขาด
มันบ่ออกง่ายดอกไอ้วะ เบิ่งเครือนั้นเชิงถึงพุ่นนะ อืด ลองได้ซอกแต่ลิ้นเด้ <laughs> ซอกแต่ยามสิเจ็บนะ
เห็นบ้าง
เบิ่งเบิ่งพอแล้วเฮ็ด เป็นวันออกกำลังกายตัว
อย่าฟ้าพ่อลูกลิ้นก่อน
โอ้ยเดี๋ยว
ลิ้นก่อน
<laughs> ยังอยากลิ้นอยู่หั่นนะเสือเออ เออเออช่วยพอแล้วช่วยพอ
หมดว่าไปแล้วก็
นี่ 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 เรียบร้อย
อย่างก็ตา
น้องด้านจัดการมาสำเร็จพอแล้วเฮ็ดเดียวเรียบร้อย
ว่ายังไม่ถึง
เขาสิเอาอยู่บนไหนอีกนี่นะพ่อ
ปลูกยางแค่ฟันออกเบ้อต้นไม้กัน
ต้นไม้แถวๆนี้เลย
ไปดิ
ว้า
ส้มไล่ไหลเลย
แต่ต้นมะขามอยู่ทางหน้าบนนั้นลูกก็ไปได้มักขึ้นบ่ต้องตัดออกเลย
แม่ต้องตัดเด้อ
จงก็จงต้นเดียวนั่นบ่
ต้นนี้ก็บ่ต้องตัด
ต้นแนวต้นคอม
ต้นตัวได้ปีนให้ก็บ่ต้องตัด มีแผนเช็ดต้นตัวอันเช็ดบ้านต้นไม้เหรอ
มันเดียวออกน้อยๆกินเนื้อที่ไปกันเลย
อ่า
บอกว่านี่ต้นงามปะนี่
นั่นแหละต้นมันงาม
ลูกศิษย์ให้เอาเลยต้น5,000 กีบ
<laughs> ต้นห้ามันกีบ
ที่เดือดไปแล้วเพิ่นสิเฮ็ดของป้าเพิ่น
เนาะ
เบื่อเบื่อพ่อเป็นแห้งแล้วพ่อก็บ่เฮ็ด
ลูกศิษย์ให้เอาต้นนี้กับเพิ่นต้นละ 5,000กีบ
พ่อเมื่อยแล้วพ่อก็บ่เฮ็ด
อืม
5,000 บาทโบแม่นนะ5,000 กีบ
อืม
5,000 กีบตกเงินบาทกับ10 บาท10 บาท
แม่น
10 บาทเท่านั้น
ค่ะ
รถนั้นบ่ได้แล้วง่ายนะโค้งๆขึ้นไป
โค้งอีกวะ เดี๋ยวอันไปเจอกันตอนพอแล้วอยู่พูนโค้งๆไปเนาะเดี๋ยวน้องดิมกับน้องด้าก็ช่วยพอแล้วทางนี้อีก ไป ตอนนี้ก็ได้กองประมาณนี้แหละ เข้าป่าหาไม้หั่นนะ
ย้ายกันไว้บ่อนละหน่อย
โดยย้ายวันละน้อยแล้วก็ตอน นั้นแล้วก็ค่อยเอารถมาแก้ไปจุดไปจุดไปแล้วเนาะ
พ่อถ้าบ่เมียเด้อให้ลูกเฮ็ดลูกขอป่วนเด้อ
น่า นี่ตอนนี้ก็พากันมาเก็บไม้เซเฮ็ดกองนี่น้องดีกว่าบังด้า
ไอ้ดิม
พูนเพชรกระจัดมาแต่พุ่นฮะ
มันสิไปมากระทันบนหนึ่งค่อยมา
พูนเฮ็ดตั้งแต่พุ่นเนาะ
ไปบ่
กองมาพี่ว่าบ่ไป ไม้นี่เป็นไม้อย่างก็เพราะว่าไม้เปื่อย
ไม่เปื่อย
เป็นความแข็งเนาะไปไว้อ้อยไฟ
มันเปื่อยล่าง
ไว้อ้อยไฟ
เพราะนี่ทุกคนเขาแกะเปลือกออกแกะเปลือกออก แกะอันนี้ออกนี่ตอนนี้
โยนตัว
ไม่โยนเอาใส่ ได้กล่องนี้เราไปนั่นพอแล้ว
อันก็สิมีทั้งรั้วทั้งไม้อ้อยไฟแล้วก็ทั้งมีทั้งฟืนเนาะมามื้อนี้ก็แบบได้หยังก็เอาไปเลย ถ้าตัวบ่เป็นก็แบบพอแล้วก็สิจูดทิ่มเนาะ
ไปแล้วเด้อบาย
แม่น
see you tomorrow.
นี่ตัวนี้แบบเป็นต้นไม้แบบอยู่เครื่องกลางแล้วนี่แบบเป็นปุ่มอ้อมเลยพอแล้วก็ว่าสิเล็มๆแถวปลายนะเนาะแล้วก็จูดนี้เลยเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้จะเป็นต้นคอม ฟืนต้นคอม เออพอต้นมังตอกพอไว้ตัดเหรอ
มันคือตัดมาเหี่ย
ต้นหน้าไปนะ ถ้าเพิ่นสิปลูกยางอะนะ
ตัดแล้วก็ปลูกไปจำเลย
เนาะ
ปลูกไว้กิน
แต่ว่ากินมากเนาะ ปอนี่แล้วทางลุ่มมันจะเป็นขุม เป็นขุมอยู่ ตัวพอเอาออกไปจะเอาไม้มันบ่ เอาฟืน บางบอนพอแล้วก็จะเอาบางบอนพอแล้วก็จะจูดเนาะ ป้อมีต้นมะเอิกนี่นะหนอนี่เลย
ที่ถุงมันไปตำพุ่งกิน
เก็บที่ส่งไปอันตำคุ้งวะ เลย นี่ ต้นมะเอิก พอแล้วบอกน้องดิมมาเก็บส่งมีน้ำหลายๆเนาะ น้องดิมก็สิแบบบิด บิดบน มากเลยแหละจังไดก็ ออกเองเพราะว่าเดี๋ยวบิดไปแล้วน้ำที่ถึกมือเนาะ ค่อยๆเอา นี่ พอแล้วบอกก็ใช้ถุงเวียนเดี๋ยวน้องดิมเก็บแป๊บนึง แล้วก็ตัดตัดตัดน้องด้าไปซอกบอกกระทันเขาใส่ระบุหัน ชึบ นี่ ชึบ ชึบ ຮຽບຮ້ອຍ ຊຶບ น้องดรีมเก็บหมากเอิกแป๊บ นี่พี่ FC ทุกคน น้องดรีมก็ได้เก็บหมากเอิกมาได้ประมาณนี้เนาะ นี่ ไว้ใส่ตำพอแล้วว่า นี่ พอแล้วค่ะ นี่ต่อ <laughs> ถ้าไม้พอแล้วเอา พอแล้วก็สิโยนทางพุ้นเนาะ ส่วนหลายพอแล้วสิเอาตัวนี้ เอาแต่แบบเป็นง่าใหญ่ๆ แล้วอันเป็นปลายหยังพอแล้วสิจูดถิ่มเนาะ นี่ ปิ้ว ว้าว ไม้มันใหญ่ขนาด นี่ ตอนนี้เนาะ พอแล้วก็ได้จะแจงตัวนี้แล้วหมดละ แล้วหมดแล้วเนาะพ่อเนาะ กองฟืนกองหยังก็เนาะ เหลือแต่แถวนี้แถวเดียวเนาะ
เบิ่งมื้อหน้า บางเทื่อมื้อแลงก็แก่
บางเทื่อมื้อแลงก็แก่เนาะ ส่วนพอแล้วว่าสิไปเบิ่งอันดินอยู่แถวน้ำสานเนาะพ่อเนาะ ว่ามีคนเอาไม้แล้วบ่ น้องดรีมก็สิเมือ
ทางปีกายนี่หั้นนะ แล้ว
โดย
บ่ได้เฮ็ดให้เข้าหั้นนะ บ่ได้รื้อออกนะ
โดย
เบิ่งว่าไม้มันใหญ่ขึ้นอีกหลาย
แม่น ถ้าอันไม้ยังเหลือพอแล้วก็สิไปแก่เอาไม้อยู่เนาะพ่อเนาะ ถ้ามีคนไปเอาแล้วก็ <laughs> บ่ได้แก่จ้ะ โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปต่อ EP 2 เนาะ มื้อแลงพอแล้วก็สิเอารถมาแก่เอาฟืนเนาะ สิเป็นอะไรก็รอติดตาม EP 2 เด้อ ส่วนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยทุกคน ถ้าคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมของได้คลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากพี่ๆ FC ทุกคนเบิ่งโฆษณาให้น้องดรีมกับน้องด้าด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย นี่จะได้แบบเป็นกองฟืนแล้วก็กองห้า มื้อแลงพอแล้วก็จะเลาะเก็บไปทีละบ่อนละบ่อนละบ่อนเนาะ เดี๋ยวเราติดตาม EP 2 นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย